โอเคครับมา อ๋อ มาแล้วครับทุกท่าน เดี๋ยวเราก็มาต่อกับ EP ที่แล้วนั่นเองนะ EP ที่แล้วเราก็เจอคน ทุกคนน่าจะจำได้กันแล้วเนาะ ว่าผมเอาชนะทั้ง4ตี้นั้นได้ นั่นเองนะ ใครที่ดูคลิปที่แล้วอ่ะ คลิปที่ผมทำคอนเทนต์ก็คือ เล่นจนแบตเหลือ 6% ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะครับนะ คือผมเล่นแบบสู้จนแบตเตอรี่ เลยนะ เอาละเดี๋ยวผมจะมาเล่นเคสนั่นเองนะ นาชอบเคส นาชอบ เซตการ์ดก็ตามนี้นะ ใครอยากเอาไปใช้ก็ใช้ได้นะ โอเค เดี๋ยวผมตัดก่อนเลยนะกันนะ มันจะได้ไม่เสียเวลา ไป ตี 5แล้ว
Welcome to Tom and Jerry Chase. A robot versus
บางคนอังกฤษกับคนจีน อุ้ย จะมีแหลกหน่อยนะ ขออภัยด้วย คือ ช่วงนี้สัญญาณไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่รู้นั่นเองนะครับผม เนี่ย เริ่มจะกระตุกแล้ว เห็นไหม เนี่ย กระตุกกระตุกชิบหายเลย กระตุกชิบหายเลย โดน โอเค โอ้โห เกือบโดนหมาแล้วเมื่อกี้ โดน3ตัว เรียบร้อย <laughs> อย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็ว กูลืมเอากับดักไปวางว่ะ อ่ะ อยากเลิกพูดมากดีกว่า เดี๋ยวเล่นกันดีกว่า โอ้โห มีตัวผ่าน ตัวกับดัก โอ้โห เกือบตาย แป๊บนึง ขอเติมเลือดก่อน โห เลือดแทบหมด คือกระบี่เจอรี่แม่งตีแรงมากเลย ถ้าคุณ หลบดีๆไม่เป็นนะ รอบนี้โดนนะ วิโดน โอ้โห โดนเจอรี่ด้วย โดนเจอรี่ สงสัยโดนจากระยะไกลอะสงสัยโดนจากระยะ เนี่ยมันแหลกกันเนี่ย โอ้ย ดูดิ เนี่ยจะเล่นได้ไหม ผมยังจับใครไม่ได้เลยเนี่ย แน่แน่แน่ นี่เอาไปก่อนนะกันโอ้โหแป๊บเดียวเวล6แล้ว แป๊บเดียวเวล6แล้ว โดนไหมไม่รู้ถ้าโดนนี่ฮามาก ถ้าไม่โดนก็โชคดีไป เนี่ยมันกระตุกอะโอ้โหปิงที500 300อะโอ้โหเป็นที่อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันไม่ได้เกี่ยวที่เน็ตผมนะเป็นที่สัญญาณมากกว่านั่นไงไอ้สัตว์เอ้ย อุ้ยขอโทษคำหยาบด้วยนะ
A mouse has been
นั่นไงแตก2เนี่ยตอนนี้แบตผมก็เหลือ 2% นะอันนี้จากคลิปที่แล้วนะ มันจะหลุด โอ้โหมันจะหลุด กระโดดโจมตี
A mouse has been
เรียบร้อยจ้า ที่ผมชอบที่สุดก็คือติดตัวสูงนี่แหละมันทำให้เรา หาอุปกรณ์ได้เร็วขึ้นด้วย อะไรเนี่ย โถยืนนิ่งให้กูตีเฉยเลย ไอ้เด็ก โอเค ทัฟฟี่เราห้ามฆ่าเด็ดขาดนะ ไม่โดนหรอกไอ้น้อง เจ็บใครแม่งก็เยอะเกิน
A mouse has been
เนี่ยมันเริ่ม มันก็จะเริ่มกระตุกนิดนึงนะพอเล่นได้นะ
A mouse has been
เอาเรียบร้อย เอาเรียบร้อย ความจริงผมก็ไม่อยากตีดัฟฟี่หรอกมั้งแม่งลงไปก่อนละ นั่นไง สามโลไปแล้ว มานี่มา ไม่ได้เก็บสี่หรอกมั้งรอบนี้ อ้าว มีโอกาสอยู่ ผมนึกว่าไม่ได้เก็บสี่แล้ว <sighs> ชนะ
A mouse has been eliminated.
โอเคสำหรับ part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ